สวัสดีค่ะพี่ขวัญเกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่ในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น ลักกี้บล็อก ห้ามตายกันต่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเปิดเป็น ลักกี้บล็อก Saklura ซื้อยาคูนีนาเรรุอิตาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไรอ่ะ
ไม่ห้ามกันเลยอ่ะ
ตอนมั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 นเหมือนอันนี้นะเรนโบว์นะมันไม่เหมือนซากุระเท่าไหร่
เออแต่แต่มันแต่มันชื่อว่า Saklura โอเคค่ะกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด ลักกี้บล็อก นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สอง รอบค่ะ รอบแรกนะคะ ก็คือแข่งนับการตายค่ะ รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งนับแร่นั่นเอง โอเคเตรียมของกันเถอะ
อย่า ไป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 อันนี้คืออะไร
อันนี้ขนมปัง
ไม่เหมือนมันหนู
ขนมปังอะชัดมันหนูตรงไหนเนี่ย
มันคือหนู
มันไม่ใช่หนู
มันคือแฮมสเตอร์
มันไม่ใช่แฮมสเตอร์ วันนี้เราไม่ต้องสุ่มทุกคนเลือกเอาเลยว่าอยากนับแร่อะไรแค่นั้นแหละ ไป
อืม
เลือกแล้ว เลือกแล้ว เราได้เลือกแล้วแค่นั้นแหละ เลือกเลย เลือกเลย อยากนับแร่อะไรเลือกเลย
มันออกง่ายดี
เธอชอบขุดทองใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> มนรักนักขุดทองใช่ไหม
บนรักฟักทองบดอ่ะดิ
เฮ้ย โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้นับแร่เป็นไอรอนแล้วก็ทองนั่นเอง เฮ้ยแล้วจะเดี่ยวทำไม <laughs>
เฮ้ยเฮ้ย กระเด็นอย่างไกล
เอาฝั่งไหน
เลือกเลยน้อง
อื
เพราะ
ม
การที่เธอเลือกอ่ะมันคือการฆ่าตัวเอง
โอ้ยขวาร้ายซ้ายดีแน่นอนต้องไปซ้ายครับผม
นั่นแหละมันคือการฆ่าเธอละ
ไม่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 ผมเปิดก่อนเลยละกัน
ไป
ไปจ้า
บึ้ม
ว้าว
โอ้
ได้กินคุกกี้
ไป
อุ้ย
อู้
ว้าวกางเกง
ว้าว โอ้โห
แต่ใส่ไม่ได้อะหนู เสียใจด้วยโอ้ยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ถอดเดี๋ยวนี้ถอดเดี๋ยวนี้
โอ้โห อุ้ยเธอตีทำไมอ่ะตีไม่เข้าเลย
ก็ตีไม่เข้าดิชุดมันน่าจะโหดอ่ะ
โอเค
ไปครับวู้
อุ้ยเราไม่ได้นับ
โหน่าจะเลือกเพชรอ่ะ เปลี่ยนได้ปะ
ว้ายเราไม่ได้นับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้เราเปิดมาแล้วไม่ได้ครับเราเปิดมาแล้วนะ
เปลี่ยนได้ปะ อุ้ยแต่มันก็ไม่ใช่เพชรนะ มันมันชื่อว่าบลูอะไรเนี่ยแหละ มันไม่ได้ชื่อว่าไดมอนด์อะ
แต่มันรูปร่างเหมือนเพชรเลย
แต่เออแต่มันหน้าตาคือเพชรอะแต่ว่าชื่อมันไม่ใช่
มันคือเพชรปลอม
เออ มันคือเพชรปลอม <laughs> ตุ้มเว้ยทำไมไม่ตุ้มนะ
มันคือการหลอกมันคือการหลอก ไปโอ้ขนมเค้ก
ไปครับเว้ย
ตุ้ม
อะไรเนี่ย
กันเปเปอร์หรือเปล่า
นี่มันคือ Sakura Material
ไป
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อุ้ย go to w w
อะไร สามสิบแปดไดมอนด์อะอ๋อ
โอ้มันต้องไปที่เว็บเลยอะ
<laughs> เราจะไปทำไมเราเขาโปรโมทเว็บหนี
ดูดิ เออ โอเคโอเคโอเค
<laughs> โอเคเขาเปิดอุ้ย
โอ้ย
วู้
ขุดไม่ได้นะขุดไม่ได้นะขุดไม่ได้นะ
วู้ ขุดได้ไม่เกี่ยวครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่ครับ
ไม่มันมีกล่องเธอต้องเปิดกล่องดิ
ไม่ใช่ครับของพวกนี้ขุดได้หมดเลยครับน้องอย่าครับน้องอย่าครับนะ
เอ้ยไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะไม่ได้นะช่วยขุดนะ
ไม่ใช่ขุดทำไม ไม่ต้องช่วยขุด ขุดเองได้
โอเคครับ
ไม่ต้องช่วยขุด ขุดเองได้ เฮ้ย เอาคืนมา
เฮ้ยอย่างอย่างอย่างนี้ห้ามเปิดกล่องดิ
ไม่ก็ต้องเปิดกล่องได้ดิมันเกี่ยวอะไรถ้าเธอ
มันโกงนะ อ๋อกล่องไม่มีอะไรกล่องไม่มีอะไร
<chuckles> โอเค
<chuckles> กล่องเปล่า
โห ถ้าเกิดเขาเลือกเพชรนะวันนี้คือบอกเลยว่าคะแนนจุกๆอะทุกคน
เออเออไม่ได้เลือกไม่ต้องพูดเยอะหรอกมา
เอามาเอามา เอามา เอามา เขาว่ามันมีกับเธออีกเอามา
มามามาเปิดกล่องต่อไปไป
เอามา เฮ้ย ทำไมเธอทำอย่างนี้ สมน้ำหน้ากล่องไม่มีอะไร <laughs>
เฮ้ยแล้วเปิดกล่องไหมอ่ะโอ้โหแม่ง
เธอเอามา
อะไรวะนี่
เธอเอาทองเขามาก่อน
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอาไป
สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง ขายขาดไปสองใบ <laughs> ขาดไปสองก้อน เอามา ขาดไปสองก้อนขาดแหมยังอยู่ที่มือยังติดมืออยู่เลยนะเราน่ะอืม
มีอันเดียวหยิบมาแค่อันเดียว โอเคโอเค
โอเค
มา
สิบสอง ไปครับ
ไปอุ้ยฟองน้ำเก็บไว้เผื่อโดนวายไม่ต้องวายนะเผื่อโดนในนั้นนะ
ว้ายฟองน้ำว้าย มันไม่โดนหรอก มันไม่มีหรอก ไปครับ ว้าย
ไป
อุ้ย
วาย
กดใหม่ครับทุกคน
ไม่มีอะไร
ถ้าได้ซอมบี้ตัวนี้เท่ากับตายนะ
ไม่ตายครับไม่ตายนะ
<laughs> เท่ากับตายนะ เอาไปตีมันดิ ไปตีมันดิ
โอ้มันไม่ตายมันไม่ทำอะไรเราเราก็ปล่อยมันไป
<laughs> หรอ เอาเพิ่มกดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ทำ
<laughs>
damage อะไรกับเรา
โอเค โอเค ไปครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้โห น้ำยาซากุระ lucky potion ว้าว
อุ้ยมันคือ lucky นะ
กินเลยแล้วกันนะ จังหวะเนี้ย
ขอขอให้
อ่าฮะ ไป
ไป
อะไรอ่ะว้ายรองเท้าใช้ไม่ได้
โอ้ รองเท้า
ไว้ไว้ไว้ไปจ้า อู้ โอ้โหแล้วจะฆ่ายังไงหมดเนี่ย
อุ้ย โอ้โหเต็มแมตช์เลยค่านะค่านะครับ
พยายามอยู่ครับ เดี๋ยวหลอกล่อให้มันระเบิดใส่กันแล้วกันนะ ระเบิดเลย ยาฮู
เนี่ยมันอยู่ตรงเขาเนี่ยเธอมาเอามันไปดิเนี่ยบึ้มเลย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ อุ้ย เขากินน้ำยาคือแบบว่า creeper คือไม่สะ อุ้ย
ตายนะ
ไม่สะกิดก็แย่แล้ว <laughs> ไม่สะกิดก็แย่แล้ว
มาเอาเนี่ย
กำลังครับ กำลังเคลียร์อยู่ครับ
เฮ้ย เจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น
อันนี้เยอะเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 อยู่ตรงนี้สองตัวมานี่มานี่มานี่นี่ตุ้มเลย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 
ตายอุ้ยไม่ตายอุ้ยไม่ตาย ยังเหลือนะยังเหลือนะยังเหลือนะ
เออ
นี่นี่นะนี่นะนี่นะอีกสามตัวนะ
โอ้ยโอ้ย มีคนมีคนแบบกลัวหลบขึ้นข้างบนเลยอ่ะ ก็มาดิครับ อู้อู้อะระเบิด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 
ไม่เจ็บเลยหรอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง โอ้ยชิวอ่ะ
ตายยากตายเย็น
เอ้า
ไป
คนมันเก่งอ่ะเนาะ เปิดเลย
ไป
อุ้ยอาวุธนะเนี่ย
ว้าวขวาน
ขวานตีโหดแน่เลยอ่ะ มัน enchant ด้วย
โอเค
ไปครับ อุ้ย ได้อีกแล้วอ่ะทุกคน
โอ้ย
ยาฮูได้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 
ไม่ได้ดิมันต้องเปิดกล่องดิ
ไม่เกี่ยว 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 เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ มีคนช่วยขุดอ่ะดีจังเลย
เออ ดวงดีจัดดวงดีจัดเลยอะ
<laughs> มีคนช่วยขุดอ่ะดีจังเลยอ่ะ
ไม่นะอันนี้คือภาษีช่วยเฉย
ไม่ <laughs> เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
มีมีเก็บภาษีนะมีเก็บภาษีนะ
ไม่เกี่ยวไม่เก็บ ไม่ให้เก็บนะ ไม่ให้เก็บนะ
มีเก็บภาษีนะ
ไม่ให้เก็บนะคะ ไม่ให้เก็บนะ
ได้กี่ก้อนก็ตามนั้นนะเก็บภาษีนะ
ขอบคุณนะขอบคุณที่มาช่วยขุดนะ ขอบคุณมากเลย
ครับครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เอามาเดี๋ยวนี้เธออย่าขี้โกง
มา โอ้เธอชนะแล้วงั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน
ไม่ เธออาจจะได้ก็ได้ไง ใครจะไปรู้ถูกปะ
โอเคโอเคโอเคมา
เออ อะ เปิด
ไปอุ้ย
อะไรอ่ะ
เปิดได้ทุกกล่องเลยปะเนี่ยลักกี้บ็อก
อุ้ย เอ่อ เอาให้สองกล่อง ให้สองกล่อง อุ้ยอีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
โอ้ ไม่มีอะไรเลยอะ
อีกกล่องนึง
โอ้ ทิ้งเลยไม่มี damage
<laughs> โอ้
โอ้โห
ได้ของเหมือนเดิมเด๊ะ
ขออีกนิดนึงนะ
อ่ะ อีกกล่องอีกกล่อง
โอ้
อีกกล่องอ่ะ <laughs> เขาเปิด
ไม่มีอะไรเลย ไป ระเบิด
อุ้ย
เฮ้ย
ได้เพชรอะ
อุ้ยเพชร เพช่รไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าไม่ได้นับครับ
ไป โอ้โห
ว้าย เนื้อซอมบี้ ไป โอ้
เอ๊ะ
ทัช ทัช
โอเค เอาเปิดก่อนบ้าง เธอเปิดก่อนบ้าง
ไป อุ้ยเพชรอีกแล้ว
เพชรอีกแล้ว
<laughs> ถ้าได้ทองนะรวยแน่
ไป
อุ้ย
ว้าว
ว้าย โดนแน่โดน
มาดิ
silverfish กัดตายแน
โอ้ตัวเดียว ตัวเดียวว้าย
่ โอ้ มาแค่ตัวเดียวเองอะ
ว้าย ตัวเดียว
ถ้าไม่มาเป็นร้อยตัว
ชิวชิว
ถ้ามาร้อยตัวเธอสู้ไม่ได้หรอบอกเลย
สู้ได้ มาตีทีเดียวตายเมื่อกี้
โอ้เหรอ ไปฮะ <gasps> โอ้ my gosh เยอะมาก
ว้าว
แอปเปิลทอง
โอ้ย ขอแร่บ้าง ขอแร่บ้าง ขอแร่ ทอง โอ้โห
ว้าย แต่ตัวนี้ตีนะ ตัวนี้ตีนะ แต่ตัวข้างบนไม่ตี แต่ตัวข้างล่างตี
เฮ้ยแล้วข้างบนมันคืออะไร
ข้างบนก็คือซอมบี้เหมือนกัน อุ้ย อุ้ย ทำไมมันถึกจังอะ มันโดนเด็กขนาดนี้ไม่ตายอีกเหรอ อุ้ย ตายแล้ว ไปครับ อุ้ย
โอ้
โอ้ my gosh lucky block หายปะเนี่ย
แล้วมันกินกล่องเธอไปด้วย <laughs>
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขาได้แน่แล้ว เขาชิลไปเปิดเลย
เปิดต่อเลยละกัน
เออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นไวมาก
โอ้โหไม่ได้ตั้งตัว
มันเกิดขึ้นไวมาก แล้วมันเยอะมาก
ไม่ได้ตั้งตัวแล้วตายเลย โอ้
โอเค พี่ทูตายหนึ่ง
ตีเสียงดวง
<laughs> โอ้ย โอ้ย เอามาอีกแล้ว
โอ้โห
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันฆ่าง่ายนี่ เอ้าเธอตีติดข้างบนเธอตีติดข้างบน
เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ
เธอตีติดตัวข้างบน
เอาตีไงอ่ะเอ้า
ต้องตีต่ำกว่านี้ ตีต่ำกว่านี้ เอาตัวข้างบนตาย <laughs> นี่แน่ อุ้ยน้ำยาอีกแล้วโอ้
ขอให้เธอโดนแบบเขาบ้างดิ
my gosh น้ำยาอะไรก็ไม่รู
ขอให้เธอโดนซอมบี้แบบเยอะๆแบบเขาบ้างนี่
้ แต่คือมันโหดมาก กินเลยละกัน
หายตัว
หายตัวเดียวอ่ะเดี๋ยวถือของไว้
ขอให้เธอโดนแบบเขาบ้างดิ
นี่แน่ อุ้ยได้รองเท้า
ไป
โห โหด อุ้ย
โอ้โหสามบล็อกแต่ไม่มีเลย
ไม่ได้นับนะ <laughs> ไม่ได้นับนะ
ขอให้เธอโดนซอมบี้ไอ้เพชรเดี๋ยวเขาน่ะ
ไป ว้าย
ไป ไก่
ไก่ย่าง อุ้ย
ขอหน่อยเถอะมา
ระเบิด
หุย โอ้
เขาว่าน่าจะเป็นยาโชคร้ายอย่าปานะ น่าจะเป็นยาโชคร้ายเอาไว้ปาใส่ซอมบี้ บอกว่าอย่าปาไม่โดน ไปจ้า อุ้ย
วาย
แต่โชคดีนะผมไม่ตาย
เอ้า
<laughs>
เอ้า ทำไมไม่ตายล่ะ
เขากินน้ำยาที่เขาได้ขวดเหลืองๆมาไง เขาเลยไม่ตาย
โอ้โห แล้วเขายืนโคตรไกลเขายังตาย แล้วเธอไม่กินยาเธอตายแน่
ใช่นะคะไม่กินยาเขาตาย
โอ้โห โคตรโกงอ่ะ
โอเค stage นี้ก็เปิดคนละสิบกล่องครับ กล่องไหนก็ได้นะ
ขอขอเปิดก่อนเลย
โอเค เปิดเลย อุ้ย เขาเปิดกล่องแรก อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย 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 ได้สุ่มโชคว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปก่อนละกัน
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย แอบเกียร์หนอมันของเขาเธอสุ่มเองเฉยไปกล่องที่สอง
สองอุ้ย
อุ้ยขอให้เป็นระเบิด
ชิงโยนก่อนเลยว้า
<laughs> เราเยอะมากเฮ้ยไม่ตายเหรออุ้ยวิ่งทันว่ะ
เริ่มไม่ลดเลยครับเขาใส่เขากินน้ำยา
เขาเห็นเธอวิ่งทันใช่ใช่โอเค
ไม่เริ่มไม่ลดเลยเขาโดน damage แต่เริ่มไม่ลด
กล่องที่สอง ฮะโอ้ยกล่องเปล่าครับ
สาม
หุ้ยหุ้ยอ๋อ
อุ้ย
lucky potion อันนี้ขี้โกงนะไม่เป็นไร
เฮ้ยต้องต้องต้องปลาต้องปลาเผื่อเผื่อมีแบบว่าพวกแร่
เออหรอก็ปลาของโชคดีสิแหมปลาของโชคร้ายใส่เขาเฉยโอเคกล่องที่สามเขาอุ้ยดอกไม้มาเปิดกล่องที่สี่
อุ้ยมีม้า
อุ้ยซิลฟิช
มาดิ ชิวชิวมาก
<laughs> หนึ่งตัวกล่องที่เท่าไหร่สี่เหรอ
C C C
อุ้ย
อะไรอ่ะ
พยาโชคร้าย
กล่องที่ห้า ของธรรมดา
โอเคกล่องที่ห้าอุ้ย
อุ้ย
โอ้โหไบโอมหิมะสินะ
อุ้ย
เฮ้ยอ๋อไม่มีอะไรมีแค่เตียงไปไปกล่องที่หก
กล่องโอ้โหมันกินแมป กล่องที่หก
นี่ไงก็เหลือด้านนี้ไง อะไรอ่ะ
ไอ้
ไก่
lucky chicken คืออะไรเราต้องฆ่ามันเหรอ
โอเค ไม่ไม่ไม่ต้องฆ่าหรอก
อ้าวไม่มีอะไร
โอเคของเขากล่องที่หก
โอ้
อือหือเขาให้ไปที่เว็บอีกแล้วเพื่อได้สิบสอง diamond
กล่องที่เจ็ด โอ
อุ้ย
้
<laughs> กล่องที่เจ็ดอุ้ยแอปเปิลทอง enchant
อุ้ย กล่องที่แปดกล่องที่แปด มา
ว้า
โอ้โหอะไรวะเนี่
ย ว้ายเธอหันมาตีลูกไฟใส่มันเร็วจังหวะที่มันยังไม่บินเราใช้ดาบฟันหัวมันเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะแปด
ย แปดแปด
อุ้ย iron วู้ฮู้ได้ iron มาเพิ่มไป
เฮ้ย
<laughs>
เก้าโอ้โห
เก้าอันนี้เก้าโอเคเก้าพี่ขวัญอุ้ยกล่อง
อุ้ย
อุ้ย iron อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆอุ้ย
อุ้ย
iron นี่มันไม่ได้ชื่อ iron อีกแล้วว่ามันชื่อไวท์สเตฟานโนอ่ะ
ว้ายไว้สเตฟาน
เออไปกล่องสุดท้าย
สิบตรงนี้เลยเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันร่วงตรงนี้แล้วกัน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเคี้ยวเกี่ยวหูช้าง
โอเคกล่องที่สิบอุ้ยไป
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
<laughs>
สกอร์ห่างทั้งคู่เลยสวยละ
เปลี่ยนฝั่งไหมอ่ะ
ไม่เปลี่ยนยังยืนยัน
โอเค ยังไงคำเดิมเนาะก็บอกแล้วฝั่งนั้นอ่ะขวาร้ายไงฝั่งเขาอ่ะซ้ายดีอืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวียนหัวมาแกล้งเขาเปิดเลยละกันอู้ iron มาอีกแล้วค่ะทุกคน
อะไรอ่ะมันขุดมันต้องขุดไม่ได้จริงๆนะอันเนี้ยเธอ
<laughs> มันต้องขุดได้เธอมันคือของมันต้องขุดได้ดิ
มันขุดไม่ได้มันมันคือกล่องไงมันสุ่มของในกล่อง
มันขุดได้ มันไม่ได้สุ่มไงในกล่องมันไม่มีของซะหน่อย
โอ้ แล้วเธอมีแอปเปิลทองเธอจะตายตอนไหนวะเนี่ย
<laughs> ก็ตามนั้นน่ะก็เขาถือว่าเขาโชคดีไงวันเนี้ย
โอ้โคตรโกงอ่ะโกงจริงเธอล็อกไว้แล้วไง
เขาโชคดีเอาจะสลับไหมจะสลับไหมแค่นั้น
ไม่สลับแล้วไม่สลับรู้ว่าอันข้างหน้ามันเป็นของดี
ทำไมมันได้น้อยกว่ารอบที่แล้ววะ
มันก็มีอยู่แค่นี้
โอเคโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็น iron ในกล่องพี่ทูก็คือพี่ทูโมเม <laughs> กล่องโชคดีมาล่ะ
ไป โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โห
หุยถ้าเกิดเธอวิ่งไม่ทันนะเพราะว่าเธอมีตายได้เนี่ย
โอ้มันมันแต่ว่ามันแตกช้ามาก มันระเบิดช้ามากเมื่อกี้
เออไปฮะอุ้ยเห็นชั้นของ
ไปฮะ โอ
อุ้ยเพ
้
ชรทำไมเธอไม่จับเพชรมาล่ะทำไมเธอจับทองมาล่ะ
ไม่ได้นับ ไม่
ไปครับอุ้ย
ไป โอ้โห
เฮ้ย
ที เอ็น ที ไฟแช็กเก็บไว้ก่อนระเบิดตัวเอง
<laughs> แล้วพอตัวเองตายเลยเหรอ
เออเครียด
อ๋อแร่จงมาอุ้ย
ระเบิด ไป
อุ้ย
โอ้โห แล้ว
emerald
แล้วแบบไม่ได้นับ โอ้โห แม่ง
<laughs>
เซ็งว่ะ ไม่ได้นับอ่ะ
คือคือแบบว่าเหมือนแบบว่าบุญมีแต่กรรมบังอ่ะเออเข้าใจคำนี้ป่ะ
เออ อะไรอ่ะ
โอเคไปฮะอุ้ย นี่แน่
จะตายแล้วนะหนึ่งซอมบี้ตัวนี้
ไม่ไม่ไม่ตายฮะไม่ตายฮะ
ไปอุ้ย
อุ้ยนั่นไงกินยาจะได้ไม่ตายเพิ่มนะ
โอ้
โอเคเปิดครับอุ้ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่าอย่าอย่าเธอโยนไปแล้วหนึ่งอันเธอโยนไปแล้วเธออย่ามา
ขอโยนดิ ระเบิด บึมบัมซอมเบ้กันไป
ถอยเลยโอ้ เย้
โอ้ย ทำไมแร่มันเยอะจังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ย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 เราขโมยหมดเลยอ่ะของไม่เข้าตัวเลยสักอย่างไอ้ชัวมา
มองไม่เห็นมีแร่อะไรบ้างเนี่ย มีแร่อะไรบ้างไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เอามาเอามาเดี๋ยวนี้ iron มี
ไม่มีไม่มี iron จริงๆสาระ
ถ้าเธอมีนับ iron นะ
เออไม่มี
เขาปรับเธอแพ้
ไป
เฮ้ยนั่นไงอย่าบอกนะว่าสเตฟานโนอ่ะ
วาย
อ่านชื่อดูก่อนนะถ้าชื่อไม่ใช่ iron ก็ไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับไปต่ออุ้ยมาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยรอบนี้เหมือนจะโชคร้ายแน่เลยอ่ะทุกคนว้ายเอ้าขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณมากเลยแล้วเธอจะเดินเก็บทำไมทองเขา
โอ้ย โอ้ย ไปต่อแล้วไม่ไหวแล้วหงุดหงิด
<laughs> ไปเลยอุ้ยดอกไม้
แม่ง ไป โอ้โห
ดอกอะไรอ่ะไปต่อ อุ้ย
โอ้โหอะไรอ่ะ
มาอีกแล้วอ่ะเขาให้เธอสุ่มเลยทำไมมันโชคดีจังวะวันนี้โชคดีแปลกๆอ่ะทุกคน โอ้บอกเพชรไม่ได้นับโอเคไป
เราไม่ได้นับ
อะไรอ่ะหมวกอุ้ยเธอเห็นต้นซากุระปะ
เฮ้ เฮ้ย
สวยปะ
สวยสวยสวย
เออไปต่อ อุ้ย emerald
ว้าย ไปหุย
อุ้ยอุ้ยอย่าบอกนะว่าทองสเตฟานโนอ่ะ
มาแล้วไง ไป โอ้
สลับไหม
ไม่เอาเลย
โอเคโอเคไปครับ
เธอต้องมีตายบ้างแหละโอ้ย
ไป
อะไรอ่ะเสียแล้วว่ะ
ทำไมดวงดีจังวันนี้แต่เขาว่านี้ดูแปลกๆระเบิดแน่เลย ถึงอุ้ยเพชรอีกแล้วอ่ะอุ้ยคือตอนแรกอ่ะพี่แบบกำลังลังเลระหว่างเพชรกับ
เพชร
iron เว้ยถ้าพี่เลือกเพชรนี่คือพี่แบบโคตรชนะ <chuckles>
ไม่มีอะไรเหลือโอ้โหแล้วมันได้อันนี้สี่อันแล้วน่ะ
ไปฮะ
ขอบ้างเหอะระเบิดไปตายไป
ไม่มีหรอกระบงระเบิดอ่ะ
โอ้
บอกแล้วว่าฝั่งซ้ายมันดีไงโอ้โหได้เตียงมานอนอ่ะ
โอ้ ขอเหอะนะ มา
เฮ้ยนี่ไงได้สุ่มแล้วอาจจะเป็นทองเฮ้ย
โอ้ย
ทองจริง
โอ้ย
เฮ้ยสเตฟานโนเปล่าดูก่อนนะ
โอ้ย เฮ้ยมันเป็นบล็อกอย่างนี้ไม่มีหรอกสเตฟานโนอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ไม่มีหรอก
เกือบไปแล้วเฮ้ยเขายังได้ทองว่ะเฮ้ย
อุ้ยมีโอกาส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 
เขายังได้ทองว่ะโอเคไปฮะเฮ้ยเขาว่าได้เยอะแน่เลยอ่ะต้องเป็นกองกว่าๆเลยปะ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวสวยแล้วโดนกระต่าย killer
โอ้ยชิลชิลชิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชิลมากชิลมาก
อ่า
easy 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 money ไหนดูขอดูหน่อย
easy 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 บานี่ต้องแตกป้ามันมีที่แตกด้วยกับไม่แตกอ่ะ
ไม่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 ต้องแตกไม่ต้องแตกใส่มาเลย
<chuckles>
โอ้ โอ้โห โอ้โห
<laughs> อ่ะหมดแล้ว
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
ทำจะมีเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยเอาจริงก็ได้เยอะนะถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้อย่างอื่นเพิ่มอ่ะไม่ได้ iron เพิ่มอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมได้เยอะขึ้นอ่ะ เดี๋ยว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 ได้จริงป่ะเธอเปิดได้หรอ
iron ไง เปิด เออได้จริงใช่
ไม่ไม่ไม่ขอลิฟ iron กับทองนะครับรู้สึกว่ามีคนขี้โกงนะครับ
เฮ้ยรีบได้ไง เฮ้ยรีบได้ไง
<coughs> ยึดดิเธอเปิดไม่ได้ iron เลย
ไม่ไอทองแท่งอะของเขา
ทองแดงกี่อันจะไม่ได้
เอาชิบหายแล้ว
<laughs> รวมไปแล้วอ่ะเธอเธอเปิดได้ทองแท่งตอนไหนอ่ะเธอพูดดีเขาจ้างเท่าที่เขาดูเธอมาเธอเปิดไม่ได้ทองเลยนะ
เอา ได้ตอนที่มันโปรยลงมาไงที่มันโปรยลงมามีทองแท่ง
โปรยลงมามันเป็นมันเป็นสเตฟานโนไม่ใช่หรอเธอก็โยนทิ้งไปแล้วนี่
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นไอไอไอซุ่มสิบกล่องอ่ะมันมี
ใช่หรอ
เออ
เออแต่สุดท้ายเธอก็แพ้เขาอยู่ดีเลยแค่นั้นแหละ
โอ้โหโคตรโกง
<laughs>
อะไรอ่ะ
ว้าวโอเคครับทุกคนวันนี้พี่ขวัญแบบว่าชนะขาดลอยเลยอ่ะทุกคน
ไม่ยุติธรรมเลย
<laughs> ชนะทั้งรอบนับการตายแล้วก็ชนะรอบนับแร่นั่นเองนะคะวู้ฮู้ชัยชนะมาแล้ว
ไม่ยอมหรอกรอบหน้าฉันจะมาแก้
ว้าวฝากไว้ก่อนใช่ปะ
ใช่แล้ว
รีบมาเอาคืนนะแค่นั้นแหละ
โอเค
<chuckles>
ได้
โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายโดนไฟคอกไปซะ
ไฟยังทำอะไรไม่ได้คิดดูละกัน